ในปัจจุบันกระแสความนิยมของรถยนต์พลังงานไฟฟ้านั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้เหล่าค่ายยานยนต์ต่างๆ รวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งทางตรงและทางอ้อม เริ่มปรับทิศทางของตนเองเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ยุคยานยนต์ไฟฟ้ากันแล้ว หนึ่งในนั้นคือบริษัทปตท.จำกัดมหาชน หรือ พี ที ที ซึ่งถือเป็นบริษัทด้านพลังงานและปิโตรเลียมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปตท.ได้ร่วมจับมือกับ WM Motors ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ Weltmeister ซึ่งมียอดขายมากกว่า หนึ่งหมื่น คัน เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มบริษัท อี วี Startup ของประเทศจีนในปี สองพันสิบเก้า และข่าวความน่าสนใจล่าสุดคือทางค่าย WM Motors นั้นเตรียมจะจับ WM Maven ขึ้นไลน์ผลิตภายในปีนี้แล้ว หลังจากมีการเผยแนวคิดรถยนต์คอนเซปต์ออกมาเมื่อช่วงกลางปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา สำหรับ WM Maven นั้นเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่จัดอยู่ในพิกัดรถซีดาน ทำระยะทางต่อการชาร์จได้ไกลถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง นอกจากนั้นคาดว่า WM Maven นั้นจะเป็นโปรดักชันคาร์ขั้นต่อไปที่จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ ห้าจี สำหรับภายนอกของตัวรถนั้นอาจจะดูแปลกตาเล็กน้อยเมื่อมองจากด้านข้าง เพราะว่าตัวถังส่วนกลางนั้นจะค่อนข้างยาวเป็นพิเศษ ส่วนด้านหน้าและด้านท้ายของรถนั้นจะสั้นกว่ารถยนต์ทั่วไปในปัจจุบัน ซึ่งในจุดนี้อาจจะเป็นข้อดีที่จะทำให้พื้นที่ห้องโดยสารดูกว้างขึ้น หากใครไม่ติดว่าทรงรถดูแปลกนะครับ และด้วยดีไซน์ที่เน้นส่วนเว้าโค้ง จึงทำให้ตัวรถนั้นมีค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศเพียง ศูนย์จุดสองสาม เท่านั้น ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นเนื่องจากว่ายังคงเป็นรุ่นคอนเซปต์คาร์ เราจึงยังไม่มีข้อมูลยืนยันได้ว่าตัวรถนั้นจะมาแบบไหน แต่จากภาพทีเซอร์ของรุ่นคอนเซปต์นั้น ภายในนั้นค่อนข้างออกแนวล้ำยุคค่อนข้างมาก ทุกส่วนเน้นความเรียบง่ายแต่ดูทันสมัย และในส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนนั้น ทางค่ายยังไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรออกมามากนัก ทั้งสเปคของมอเตอร์ขับเคลื่อน รวมไปถึงความจุของแบตเตอรี่มีเพียงข้อมูลบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้จะสามารถเดินทางได้ไกล ห้าร้อย ไมล์ หรือประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ และสำหรับปตท.และ ดับเบิลยู เอ็ม Motor นั้นจะร่วมมือกันศึกษาโอกาสในการพัฒนาธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าในด้านต่างๆ อาทิเช่น การลงทุนในโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย เพื่อผลิต Localized Model ซึ่งเป็นการต่อยอดธุรกิจด้านแบตเตอรี่และผลิตภัณฑ์พลาสติกของกลุ่มปตท.และร่วมกันศึกษาความเป็นไปได้ของปตท.ในการเป็นผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าของ ดับเบิลยู เอ็ม Motor สำหรับเป็นศูนย์กลางส่งออกรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับประเทศในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเปิดเผยว่ามีการเตรียมความพร้อมวางรากฐานธุรกิจใหม่ที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี แบบครบวงจรภายใน สองถึงสาม ปีนี้ ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการหารือกับพาร์ทเนอร์ทั้งในและต่างประเทศ โดยภายในไตรมาสที่ สาม ของปีนี้จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับการลงทุนดังกล่าว ต้องบอกว่าเวลานี้พี่ใหญ่ของเราอย่างปตท.นั้นเริ่มเดินหน้าเต็มกำลังแล้วครับสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ไม่แน่ว่าเร็วๆนี้เราอาจได้เห็นรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ ดับเบิลยู เอ็ม Motor ถูกนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยภายใต้การนำของปตท.ก็เป็นได้ครับ